สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Natasha Tarot in Berlin นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นการทำนายเกี่ยวกับความรักล้วนๆเลยของชาววันเสาร์ในช่วงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง การทำนายก็จะเป็นภาพลักษณ์โดยรวมนะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนเสมอไปก็อย่าได้คิดมากนะคะ ถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้นะคะ อันนี้เราก็มาดูกันซิความรักของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง เราก็มาดูภาพไพ่พร้อมๆกันเลย ไพ่ใบแรกของคุณ Magician หกเหรียญ สี่ดาบ ห้าดาบ Transition หรือไพ่ The Death ห้าเหรียญ Hangman The Sun Strength ไพ่แปดดาบนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะ ความรักของคุณในหลายคนนะคะ เหมือนกับว่าเป็นความรักที่มีเงื่อนไขนะคะ แล้วก็มักจะใช้เล่ห์เหลี่ยมนะ โดยเฉพาะคนโสดระวังนะ ในช่วงนี้อาจจะพบเจอคนที่ไม่จริงใจเข้ามานะคะ โกหกหลอกลวงนะคะ มาสร้างภาพให้คุณตายใจและสุดท้ายก็อาจจะทำให้คุณเจ็บแล้วก็มีความผิดหวังนะคะ ถึงแม้ว่าจะได้ภาพไพ่ที่ดีก็ตามนะ แต่เป็นไพ่ที่เป็นสองด้านนะคะ เหมือนกับว่าความรักนั้นจะต้องมีเงื่อนไขอะ แล้วก็มักจะใช้เล่ห์เหลี่ยมกับคุณนะคะ ไม่ค่อยจริงใจเท่าไหร่นะ ส่วนคนคุยๆหรือว่าเป็นคู่เป็นครอบครัวก็ให้ระวังเกี่ยวกับคำพูด การสื่อสารเจรจานะคะ อาจจะมีปัญหากันได้นะคะ พูดกันไม่ค่อยเข้าใจ ต่างคนต่างก็ไม่ง้อกันเท่าไหร่นะคะ พูดอีกอย่างอาจจะเข้าใจอีกอย่างก็ได้นะคะ ให้ให้ระวังการกระทบกระทั่งทางวาจา และอีกอย่างหนึ่งปัญหาอุปสรรคของคุณนั้นเกิดจากความวุ่นวายของบุคคลอื่นนะคะ อาจจะเป็นบุคคลรอบข้าง คนภายนอกก็ได้ มาสร้างความวุ่นวายเดือดเนื้อร้อนใจให้ระหว่างคุณแล้วก็คู่อยู่ไม่เป็นสุขนะคะ เห็นภาพไพ่ไหมเห็นไหม คุณและคู่พยายามจะออกมานะ เหมือนกับว่าอยากจะอยู่กันสองคนแบบเงียบๆนะคะ เก็บเนื้อเก็บตัว แต่มักจะมีคนอื่นมาสอดรู้สอดเห็นนะคะ สร้างความเดือดเนื้อร้อนใจให้กับคุณและคู่อยู่ไม่เป็นสุข แล้วก็ไม่มีความสบายใจเกิดขึ้นนะคะ มีแต่ปัญหามากมายเข้ามา ส่วนทางด้านความคิดของคุณนั้นเหมือนกับว่าคุณน่ะเหนื่อยมามากแล้วเกี่ยวกับความรักอยากจะหยุดพักสักทีนะ คุณอยากจะอยู่เงียบๆเก็บเนื้อเก็บตัว ไม่อยากยุ่งสุงสิงกับใครนะคะ เพราะว่าบางคนอยู่ด้วยกันก็เหมือนกับว่าอยู่ใครอยู่มัน หรือไม่มีคู่ก็เหมือนไม่มีนะคะ ต่างคนต่างอยู่ คุณก็เลยเหมือนกับว่าอยากหยุดพักแล้วเกี่ยวกับความรักนะคะ ส่วนอดีตที่ผ่านมาหรือว่าสิ่งที่ผ่านมา แสดงว่าจะต้องมีปัญหาแน่นอน มีเรื่องนู้นเรื่องนี้เข้ามา ระหองระแหงกันบ่อยๆนะคะ ไม่ค่อยเข้าใจ หรือไม่คนรักของคุณอาจจะสร้างปัญหาเอาไว้และคุณเป็นฝ่ายแก้ไขปัญหาแต่เพียงฝ่ายเดียวนะคะ ความเห็นแก่ตัวเอารัดเอาเปรียบนะคะของอีกฝ่าย มีเรื่องไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นนะคะ และสิ่งที่คุณต้องการต้องการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ เพราะว่าความรักนั้น ถ้าไม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปที่ไม่เหมือนเดิมแล้วนะคะ คุณก็เลยต้องการ จบเพื่อเริ่มต้นใหม่ หรือไม่ก็เคลียร์ปัญหาที่ค้างคาใจกันอยู่นะคะ ส่วนด้านอนาคต หูตาคุณจะสว่างนะ เหมือนกับว่าตาคุณจะสว่างนะคะ คุณเริ่มเห็นทางออกนะในอนาคตนะคะ เห็นไหมเหมือนกับว่าคุณน่ะถูกปิดหูปิดตามานานนะคะ แต่ต่อไปเนี้ยตาคุณจะสว่างแล้วนะ เหมือนกับว่าจะมีหนทางออกนะคะ คุณจะเคลียร์ปัญหาได้ แล้วก็ ต้องการใช้ชีวิตอยู่อย่างสงบสุขนะคะ อนาคตของคุณ มองว่ามีโอกาสสดใสอยู่นะ เพราะว่ามีแสงสว่างเข้ามาลำไรแล้วนะคะ สิ่งที่คุณกลัว กลัวความทุกข์ระทมขมขื่นนะคะ บางคนอึดอัดใจมานาน อัดอั้นตันใจเก็บกดกดดันนะคะ หาทางออกไม่ได้ หรือบางคนพยายามอดทนอดกลั้นนะคะ พยายามใช้สติสติมาปัญญาเกิดนะคะ เพราะว่าได้ไพ่แฮงแมนห้อยหัวต่องแต่งเลยนะคะ คุณก็พยายามอดทนอดกลั้นนะ มองว่าไพ่ใบนี้คุณค่อนข้างเครียดมากมายนะคะ พยายามที่จะหาทางออกให้ได้ นั่นก็คือจบเพื่อเริ่มต้นใหม่นะคะ หรือไม่ก็เคลียร์ปัญหาที่ค้างคาใจกันนะคะ ส่วนสิ่งที่คุณวางแผนเอาไว้ คุณวางแผนเอาไว้ว่าอยากมีอนาคตที่สดใสนะคะ และสิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้ คุณต้องพยายามเข้มแข็งได้ทั้งกายและก็ใจนะคะ ต้องอยู่ให้ได้ถ้าไม่มีเขา เพราะว่าไพ่สเต็งเนี่ยมองว่าคุณน่ะไม่ง้อเขานะ เพราะว่าบางคนอาจจะมีปัญหากันไปห่างไกลกันหรือว่า เงียบห่างหายไปก็ได้ หรือบางคนอาจจะบล็อกปิดกั้นขาดการติดต่ออยู่ดีๆคนรักของคุณเงียบไป หรือตัวคุณนั้นอาจจะบล็อกเขาไว้ในช่วงนี้นะคะ แต่คุณก็พยายามเข้มแข็งนะคะ และคุณก็สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเอง ถ้าไม่มีเขานะคะ เพราะว่าไพ่สิ่งที่ได้รับต่างคนต่างอาจจะบล็อกกันนะคะ แล้วก็ไม่ติดต่อนะ ไพ่ใบนี้เหมือนกับว่าอาจจะมีปัญหากันมานานแล้วนะคะ ยากที่จะทำใจ ถึงแม้ว่าเขาจะกลับมา คุณอาจจะให้อภัยแต่ไม่ให้โอกาสแล้วนะคะ ในหลายคนนะ แสดงว่าต้องมีปัญหาเกี่ยวกับความรักแน่นอนนะ เหมือนกับว่าถ้าเขากลับมาหรือว่าติดต่อกลับมา คุณอาจจะให้อภัย แต่ใจคุณนั้นไม่ให้โอกาสเขานะคะ เหมือนกับว่าต่างคนต่างอยู่นะ เพราะว่าในช่วงนี้แสดงว่าจะต้องมีการเงียบๆกันไปหรือไม่ก็บล็อกกันไว้นะคะ สรุปก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะ ความรักของคุณนั้นเหมือนกับว่า อาจจะมีอะไรที่เคลือบแคลงสงสัยนะคะ มีเรื่องไม่ไว้วางใจกัน อาจจะมีการติดต่อสื่อสารพูดคุยกันบ้าง แต่ก็ยังไม่ลงตัวนะคะ เพราะว่าสิ่งที่คุณต้องการนั้นก็คือเคลียร์ปัญหาให้เสร็จสิ้นนะคะ เพราะว่าอนาคตนั้นคุณต้องการอยู่แบบเงียบๆนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าคุณปลงปลงปล่อยวางได้นะคะ ทำใจยอมรับกับปัญหาที่เกิดขึ้น อะไรจะเกิดก็ปล่อยให้เกิดนะคะ เพราะว่าสิ่งที่ได้รับนั้นคุณปิดกั้นตัวเองนะคะ แล้วก็ยังไม่ต้องการให้เขากลับมาในช่วงนี้ ยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้นะ เพราะว่าบางคนอาจจะยังเคลียร์ปัญหากันไม่ได้นะคะ การ return ในช่วงนี้นะ บางคนถ้ายังรักกันถามว่าเขาจะกลับมา return ไหม ในช่วงนี้ถ้ามองภาพไพ่แล้ว ยังไม่มีการ return กลับมานะคะ ยังไม่มีการ return กลับมานะ ยังต้องรอไปก่อนนะคะ เพราะว่ายังบล็อกกันไว้ แต่อันนี้มาดูซิว่าคนโสดล่ะ คนโสดพ่อม่ายแม่ม่ายจะมีใครเข้ามาไหม เพราะว่าคนโสดมักจะเจอแต่คนที่มีเจ้าของมีคู่แล้วนะคะ อกหักผิดหวังบ่อยๆนะ แต่นี้มาดูซิว่าในเดือนนี้จะมีคนดีๆเข้ามาจริงๆไหมนะคะ เราก็มาลุ้นภาพไพ่กันเลย ได้หนึ่งไม้เท้านะคะ แล้วก็ได้ไพ่ The Death นะคะ Ender นะคะ การจบ พระราชาถือถ้วยนะคะ จะมีคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกเข้ามานะคะ คนโสดนะ มีโอกาสคนเก่าๆจะกลับมานะ เพราะว่าได้ไพ่ The Death คนที่เคยจบกันไปนะคะ จะกลับมาอีกครั้งนะ เหมือนกับว่าจะมาเริ่มต้นกันใหม่นะคะ หรือบางคนอาจจะพบเจอคนในที่ทำงาน พบปะ อาจจะไปติดต่อเรื่องเกี่ยวกับงานเกิดขึ้น อาจจะเจอกันแล้วก็ถูกอกถูกใจเหมือนกับว่าพูดคุยกันถูกคอมีความเข้าใจ ก็มีความเป็นไปได้ว่าจะติดต่อสื่อสารกัน แล้วก็สานสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน ความรักนั้นเจริญเติบโต คนโสดถือว่าค่อนข้างดีอยู่นะ จะมีทั้งคนเก่าแล้วก็คนใหม่เข้ามานะคะ คนที่เคยจบกันไปจะกลับมาอีกครั้งนะ คนในอดีตของคุณนะคะ แล้วก็มีคนธาตุน้ำ คนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติ แล้วก็คนในที่ทำงานนะคะ อาจจะมีคนแอบรักแอบมองคุณอยู่ก็ได้ มีคนสนใจคุณเยอะนะในช่วงนี้นะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างดีเยี่ยมนะคะ เปิดอกเปิดใจได้เลย อันนี้เราก็มาดูซิไพ่แนะนำ Oracle ล่ะ สำหรับในหลายๆคนที่ยังมีปัญหากันอยู่นะคะ ว่าจะมีโอกาสดีๆไหม หรือว่าจะมีอะไรแนะนำ หรือว่าจะมีอะไรต้องแก้ไข ในช่วงนี้นะคะ ก็ขอให้ได้ไพ่ดีๆนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ในหลายคนที่มีปัญหานะ เหมือนกับว่าคุณมีทางออกที่ดีนะคะ จะมีทางเลือกเข้ามานะ คุณสามารถเลือกได้นะคะ และสามารถตัดสินใจได้ถูกทางนะคะ เห็นไหมเหมือนกับว่ามีทางเลือกเข้ามา คุณกำลังมองอยู่ว่าจะเลือกทางไหนจะไปซ้ายไปขวานะคะ แต่คุณสามารถเลือกได้ แล้วก็ตัดสินใจได้ถูกต้องนะคะ ตามคำลองคองธรรมนะคะ ถือว่ามีสิ่งดีๆเข้ามาแล้วนะคะ และไพ่ใบนี้นางฟ้าบอกว่าถึงเวลาสมควรแล้วนะ คุณจะมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะ นางฟ้าให้พรคุณนะ แล้วก็ให้โอกาสที่ดีกับคุณนะคะ บางคนอาจจะพบเจอคู่แท้ก็ได้สำหรับคนโสดนะคะ หรือคนคุยคุย คนเป็นคู่เป็นครอบครัว ถ้ามีปัญหาอะไรจะสามารถเคลียร์กันได้ตกลงด้วยดีนะคะ แล้วก็จะมีโอกาสเริ่มต้นใหม่นะคะ เพราะว่านางฟ้าให้พรนะคะ ยังมีโอกาสที่ดีต่อกันนะ ถือว่าสวรรค์ยังเมตตาอยู่นะคะ และไพ่ใบสุดท้ายนะ บางคนก็ถือว่าเป็นคู่แท้นะ จะมีโอกาสพบเจอเป็นคู่แท้ คู่ครองชีวิตที่จะอยู่กันจนเฒ่าจนแก่นะคะ ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะคะ จะอยู่เคียงคู่เคียงข้างกันไปตลอดเลยนะคะ จะมีความรักที่จีรังยั่งยืนยาวนานตลอดไปนะคะ ใช้ชีวิตคู่ที่ดูดีมีความสุขนะคะ ถือว่าใช้ได้นะ ในไพ่แนะนำนะคะ ถือว่าคุณยังมีโอกาสที่ดี แล้วก็มีทางเลือกที่ดีเข้ามานะคะ ยังไงแม่หมอก็ดีใจด้วยนะคะ ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ